สวัสดีค่ะทุกคนครูวันเองนะคะเนื่องจากว่ามีคนถามว่า อุปสรรค กับปมขัดแย้งอ่ะมันต่างกันไหมมันเหมือนกันไหมมันเป็นสิ่งเดียวกันไหม คืออย่างนี้นะ สำหรับอุปสรรคในนิยายในภาษาอังกฤษเรียกว่า obstacle ในขณะที่ปมขัดแย้งในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า conflict อันนี้ทุกคนรู้ใช่ปะอันนี้ทุกคนรู้นะ ทีนี้ครูอ่ะเป็นคนแรกๆเลยอ่ะในประเทศไทยอ่ะครูว่านะที่ออกมาพูดว่า ปมขัดแย้งคืออะไรปมขัดแย้งก็คืออุปสรรคที่เข้ามาขวางเป้าหมายไม่ให้มันสำเร็จ ใช่ปะครูเคยพูดไว้อย่างนี้ถูกไหมในตอนแรกอ่ะที่ครูอธิบายอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นวิถีทางที่ง่ายที่สุดที่พวกเราจะเข้าใจคำว่าปมขัดแย้งเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราชอบพูดว่า conflict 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 ปมขัดแย้งแล้วก็งงไปหมดเลยงงไปหมดเลยก็คือเอาปมขัดแย้งไปผสมกับเงื่อนปมไปผสมกับ complex ที่เป็นปมในใจอะไรทั้งหลายแหล่ของตัวละครเนี้ยแล้วก็เลยทำให้พวกเราอ่ะ สับสนเพราะฉะนั้นการอธิบายว่า conflict คืออุปสรรคที่เข้ามาขวางเป้าหมายอันนี้จะเป็นการอธิบายที่ง่ายที่สุดและเข้าใจง่ายที่สุดแต่เอาละในเมื่อพวกเราพร้อมที่จะ เข้าไปในระดับที่ลึกกว่านั้นครูก็จะอธิบายให้ลึกกว่านั้นค่ะ ก่อนอื่นเลยอ่ะครูต้องขอทบทวนนิดนึงนะทุกคนรู้เลยว่า ในนิยายของเราอ่ะเราจะมีเป้าหมายใช่ปะ และอุปสรรคก็คือสิ่งที่เข้ามาขวางเป้าหมาย ทีนี้อุปสรรคหรือ obstacle อ่ะมันคือการพูดเจาะว่าสิ่งนี้คืออะไร อย่างนิยายวายเนี่ย นิยายวายเนี่ย นายเอกเป็นตัวละครนำ ลึกๆก็อยากจะได้อีพระเอกเนี่ยเป็นผัวเป้าหมายสูงสุดเป็นเป้าหมายของเรื่องเลยเพราะว่าตอนจบคือได้กันเนี่ยนะ เป้าหมายก็คือ ได้ไอ้พระเอกเป็นผัว แต่ทำไมยังไม่ได้เป็นผัวตั้งแต่ต้นเรื่องล่ะ เหตุก็เพราะว่า สิ่งที่อยู่ในใจรับไม่ได้วะนี่ฉันชอบผู้ชายเหรอวะเนี่ยคือช็อกไงรับไม่ได้ตายแล้วนี่ฉันชอบผู้ชายเหรอมันคือสิ่งที่มาขวางเป้าหมายและเมื่อมันมาขวางเป้าหมายและมันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจตัวละครเราเรียกมันว่าอุปสรรคภายในใจตัวละคร ทีนี้ ถ้ามีคนถามเราอะว่าอุปสรรคของเรื่องนี้คืออะไร นั่นคือเขามองเจาะลงไปว่ามันมีเป้าหมายเป้าหมายก็คือได้กับพระเอกและอุปสรรคก็คือรับไม่ได้นายเอกรับไม่ได้ว่าตัวเองชอบผู้ชาย นี่คืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดถูกไหมดีไหมอ่ะอุปสรรคคือสิ่งนี้คุณดูนะเวลาเราพูดถึงอุปสรรคเราเจาะลงไปแค่จุดเล็กๆตรงเนี้ยว่า มันคือสิ่งที่มาขวางเป้าหมายถูกปะแต่ทีนี้ถ้ามีคนถามคุณว่า เอ้ยเรื่องนี้ conflict คืออะไรวะ คุณก็จะต้องตอบว่าอะไร conflict ก็คือ conflict อ่ะมันชื่อมันก็คือปมขัดแย้งคุณต้องหาให้เจอว่าอะไรขัดแย้งกับอะไร ครูคะเป้าหมายก็ต้องก็อุปสรรคก็ขัดแย้งกับเป้าหมายไงเพราะว่าอุปสรรคอ่ะมันขวางเป้าหมายใช่นั่นแหละคำตอบแต่มันคือการตอบสองขา อุปสรรคคือการคือขาเดียว conflict คือสองขาหมายความว่าเรื่องนี้ conflict คืออะไรคุณต้องตอบว่า conflict คือนายเอกต้องการที่จะได้พระเอกอ่ะเป็นผัวแต่รับไม่ได้ที่ตัวเองชอบผู้ชาย คือการตอบสองขาเพราะฉะนั้นการถามว่า conflict ของเรื่องคืออะไรเหมือนกันถามรวมๆอ่ะคุณต้องตอบสองขาคือคุณต้องตอบเป้าหมายของเรื่องและอุปสรรคใหญ่ของเรื่อง ถูกป่ะดังนั้นโดยสรุปนะโดยสรุปแล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ย อุปสรรคคือขาเดียวคือการตอบขาเดียวแต่ว่า conflict คือการตอบสองขาดังนั้นเนี่ยถ้ามีปัญหาอุปสรรคคืออะไรคะครูอุปสรรคคือสิ่งที่มาขวางเป้าหมายแล้ว conflict คืออะไรคะ conflict ก็คือความขัดแย้งระหว่างเป้าหมายและอุปสรรค เข้าใจปะ พูดง่ายๆแบบนี้เลยนะอ่ะลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งเอาอุปสรรคภายนอกมาแล้วกันภายนอกใจตัวละครเนี่ย เป้าหมายเลยหลักใหญ่เลยเป้าหมายคือต้องไปฆ่าไอ้ปีศาจ พระเอก จะฆ่าปีศาจยังไงยังไงต้องฆ่าปีศาจให้ได้ แล้วอุปสรรคคืออะไรมันเป็นอมตะอ่ะเนี่ยอุปสรรคภายนอกคือต้องไปหาวิธีฆ่ามันให้เจออะเป้าหมายคือฆ่าปีศาจแต่ปีศาจเป็นอมตะ คุณพระคุณเจ้าแล้วจะไปฆ่ามันยังไงอย่างเงี้ยอันนี้คืออุปสรรคใหญ่จริงป่ะ ดังนั้นถ้าเกิดมีคนถามคุณว่าอุปสรรคคืออะไรคุณมองขาเดียวอุปสรรคคือปีศาจเป็นอมตะ แต่ถ้าถาม conflict คืออะไรเรื่องนี้ conflict คืออะไรคุณต้องตอบสองขาคือคุณต้องตอบเป้าหมายและอุปสรรคดังนั้นคำตอบก็คือ conflict ของเรื่องนี้ก็คือพระเอกต้องฆ่า ปีศาจแต่ปีศาจเป็นอมตะค่ะ อ่ะคุณเห็นยังถามว่ามันต่างกันไหมครูว่าไม่ค่อยต่างหรอกแค่ conflict มันมองสองขามันมองความขัดแย้งมันมองจุดตัดอะ จุดตัดแปลว่าอะไรคะครูอะก็คือจุดตัดระหว่างเป้าหมายกับอุปสรรคอะ มันอะไรล่ะมันค้านขัดกันมันตัดกันมันขัดแย้งกันเนี่ยเขาเรียกว่า conflict หรือว่าปมขัดแย้งค่ะทีนี้ถ้าใครอ่านหนังสือเล่มนี้นะเขียนนิยายฉบับตั้งไข่ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่มได้อะคุณก็จะทราบว่าอุปสรรคมันก็มีหลายชนิดนะจริงไหมมันมีทั้งอุปสรรคต่อเป้าหมายของเรื่องแล้วก็มีอุปสรรคต่อเป้าหมายของตัวละคร คุณจะต้องจำไว้เสมอเลยว่าในทุกๆพื้นที่ที่มีอุปสรรคได้อะอันนั้นมีคอนฟ lict ได้เสมอ โอเคไหมอย่างเช่นสมมุตินะ สมมุติว่า พระเอกเนี่ยป่วยใกล้จะตาย คุณตั้งแล้วยังไงแล้วพระเอกอ่ะก็เลยผลักไสนางเอกไม่ให้มาอยู่กับเขาถูกไหมทีนี้ คุณตั้งจิตไว้เลยว่าเดี๋ยวตอนจบอ่ะก็คือจะให้เขายอมรับนางเอกแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันนี่คือจบเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเรื่องของคุณอ่ะคือเขาอ่ะยอมรับความรักที่มีต่อกันและอยู่ด้วยกันใช่ปะเพราะฉะนั้นเป้าหมายสูงสุดคืออยู่ด้วยกันนี่คือเป้าหมายของเรื่องเพราะเรื่องมันจบแบบนี้จริงไหม แล้วอะไรอ่ะคืออุปสรรคที่มาขวางไม่ให้เขาได้อยู่ด้วยกันสักที ไม่ใช่ตัวโรคเองนะคนป่วยอยู่ด้วยกันเยอะแยะอยู่ด้วยกันยันตายเยอะแยะจริงปะจริงไหมล่ะแต่ว่าอีพระเอกไม่เอาไงอีพระเอกแบบผลักไสนางเอกเพราะฉะนั้นตัวพระเอกเองอ่ะการผลักไสของพระเอกคืออุปสรรคสำคัญแล้วอุปสรรคเนี้ยเป็นอุปสรรคต่อเป้าหมายของเรื่องมันจึงเป็นอุปสรรคของเรื่อง อ่ะถูกไหมมันจึงเป็นอุปสรรคของเรื่องเมื่อมันมีอุปสรรคของเรื่องได้ก็แสดงมีคอนฟ lict ของเรื่องได้ คอนฟ lict ของเรื่องก็คืออะไรล่ะ คอนฟ lict ของเรื่องคือพระเอกอ่ะ รักนางเอกมันต้องมีอันนี้ด้วยนะมันต้องมีคำนี้ด้วยนะเว้ยเพราะพระเอกรักนางเอกในแน่นอนในเมื่อรักก็ต้องอยากอยู่ด้วยกันอยู่แล้วแหละ แต่ พระเอกรักนางเอกแต่ตัวเองป่วยไม่อยากให้นางเอกลำบากก็เลยผลักไสนางเอกออกไป เนี่ยคอนฟ lict ก็คือตอบสองขามีทั้งตัวเป้าหมายของเรื่องที่มันจะจบยังไงแล้วก็มีทั้งอุปสรรคเห็นปะ ดังนั้นในเมื่อมันเป็นเป้าหมายของเรื่องอุปสรรคของเรื่องมาตัดกันปุ๊บมันก็เกิดเป็นคอนฟ lict ของเรื่อง แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น คุณดูซูมเข้าไปในใจของพระเอกนะซูมเข้าไปในใจของพระเอกพระเอกผลักไสนางเอก พระเอกผลักไสนางเอก แสดงว่าเขามีความต้องการตัวละครเองอ่ะพระเอกเองอ่ะเขามีความต้องการที่จะขับไล่ไสส่งนางเอกเพราะฉะนั้นเป้าหมายของตัวละครคือขับไล่ไสส่งนางเอกใช่ปะล่ะและอะไรเป็นอุปสรรคที่มาขวางความรัก รักนางเอกตัดไม่ขาด อ่ะคืออุปสรรคอาจจะมีหลายอันนะ อันแรกรักตัวเองรักนางเอก อันที่สองนางเอกอ้อนกัน อันที่สามนางเอกก็จะทำไมขยันตามกัน อ่ะ อีพวกนี้คืออุปสรรคที่มาขวางอะไรเป้าหมายของตัวละครมันจึงเป็นอุปสรรคต่อเป้าหมายของตัวละครถูกปะเป้าหมายตัวละครอุปสรรคต่อเป้าหมายของตัวละครแล้วพอมันตัดกันปุ๊บมันกลายเป็นอะไรคอนฟ lict ต่อเป้าหมายของตัวละครหรือแม้แต่ตัวพล็อตหลักพล็อตรองถ้ามันมี เป้าหมายหลักบนเส้นเรื่องหลักของพล็อตหลักมันก็ต้องมีอุปสรรคหลักใช่ไหมเป้าหมายหลักอุปสรรคหลักอันนี้จะอยู่บนเส้นเรื่องหลักเมื่อมันตัดกันมันก็เกิดเป็นคอนฟ lict หลัก ทั้งหมดนี่อยู่บนเส้นเรื่องหลักแต่พอเป็นพล็อตรองพล็อตรองปั๊บ ในเมื่อมันมีเป้าหมายพล็อตรองต้องมีอะไรเป้าหมายรองอุปสรรครอง ในเมื่อมันมีคำว่ารองต่อท้ายพอมันตัดกันปุ๊บมันก็เกิดเป็นคอนฟ lict รอง แค่นี้ง่ายๆนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจพล็อตหลักพล็อตรองนะครูทำคลิปไว้นานมากละลองไปดูเพราะว่าครูคิดว่าครูไม่สามารถอธิบายพล็อตหลักพล็อตรองได้ละเอียดกว่านั้นละนะคะลองไปดูคลิปที่ชื่อพล็อตหลักพล็อตรองนะเวลา search เว้นวรรคครูวันด้วยนะคะจะได้หาเจอนะ ขณะนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ Show Don't Tell ระดับเซียนตอนนี้มีของอยู่นะคะสั่งได้เลยและถ้าใครอยากได้เขียนนิยายฉบับตั้งไข่ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่มได้เล่มนี้นะตอนนี้ครูเปิด pre-order ฉบับพิมพ์ครั้งที่4อยู่ไม่ต้องถามถึงฉบับพิมพ์ครั้งที่3หมดเกลี้ยงไปตั้งนานแล้วตอนนี้เป็นฉบับพิมพ์ครั้งที่4นะคะครูจะปิด pre-order วันที่15นี้แล้วก็จะส่งเข้าโรงพิมพ์ประมาณปลายเดือนนี้ก็จะส่งให้กับพวกเราทุกคนที่สั่งเอาไว้นะคือจริงๆตอนนี้ที่หน้าเพจของครูครูมีโปรเดือนเกิดครูวันอยู่ลดหนังสือแล้วก็ลดคลาสเรียนด้วยแต่ว่าพรุ่งนี้พิเศษมากเลยเพราะว่าเป็นวันแม่แล้วครูอยากที่จะว่าให้ของขวัญดีๆกับพวกเราอ่ะแล้วคลาสพลังบวกอ่ะมันไม่เคยลดมานานมากแล้วใช่ปะ คลาสเกี่ยวกับพลังบวกการพัฒนาตัวเองพวกเนี้ย ถ้าคุณหยุดเตะตัดขาตัวเองไม่ได้คุณอย่าเรียนเลยเขียนอะยังไงก็ไม่สำเร็จพูดตรงๆหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณหยุดกดปุ่มทำลายตัวเองไม่ได้คุณอย่าเรียนเลยเขียนนะเขียนไปเรียนไปมันก็ไม่ช่วยอะไรถ้าเรียนเขียนมันจะช่วยเฉพาะคนที่ใจมันดีแล้วอะใจมันเอาแล้วใจมันแข็งแล้วอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นคนที่แบบว่าเอาจิตใจตัวเองอะมาย่ำยีตัวเองอยู่ตลอดเวลาคุณต้องแก้ตรงนี้ก่อน how to กลยุทธ์วิธีเขียนอะไม่ช่วยเลยถ้าเกิดว่าคุณนั่งเหยียบตัวเองทุกวันทุกวันทุกวันให้มันจมธรณีอะจริงปะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็เลยแบบว่าตัดสินใจ วันแม่วันเดียวด้วยนะวันแม่วันเดียวเท่านั้นนะคะ ตั้งแต่เช้า 7 โมงจนถึง 5 ทุ่ม ครูวันค่ะให้โปรพิเศษสำหรับ คลาสพลังบวก ซึ่งคลาสพลังบวกมันมีด้วย3คลาสใช่ป่ะ อันแรกเลยก็คือคลาสสูตรลับสำเร็จใน3เดือนนะคะคลาสนี้ก็คือเปิดอยู่ตลอดนะเหมือนกับว่าเวลาที่เรายืนอยู่เราเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างเนี่ยคือเราเหมือนกับเรายืนอยู่ที่ตีนเขาอะแล้วความสำเร็จอยู่ที่ยอดเขาอะเราจะค่อยๆเดินก็ได้ หรือ เราจะใช้ใจของเราอะ spark มันขึ้นมาสร้างมันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะสนับสนุนตัวเราให้เหมือนกับมีระเบิดนิวเคลียร์ติดหลังเลยแล้วก็เหวี่ยงเราขึ้นไปปุ๊บทีเดียวถึงยอดเลยเงี้ยเนี่ยคลาสสูตรลับสำเร็จใน3เดือน ส่วนอีกคลาสหนึ่งคลาสพลังบวกของครูมีอยู่3คลาสใช่ไหมสูตรลับสำเร็จใน3เดือน2ก็คือคลาสสูตรลัดจัดการเงินฉบับเปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นเศรษฐีคือคลาสเนี้ยครูบอกเลยว่ามันปิดไปแล้วแล้วครูเปิดให้พิเศษเฉพาะวันแม่ปี66นี้วันเดียวเท่านั้น 7 โมงถึง 5 ทุ่มแล้วก็จะปิดคลาสนี้แล้วนะคะคุณรู้เปล่าว่าคุณไม่มีตังค์อะเพราะอะไรมันมีอยู่2อย่างที่ทำให้คุณไม่มีตังค์1คือคุณไม่รู้วิธีจัดการเงินคุณไม่จัดการเงินเงินถึงได้จัดการคุณ ถ้าคุณมีการจัดการเงินที่ดีคุณจะมีเงินช้อปปิ้งโดยไม่กระทบต่อเงินกินใช้คุณไปเที่ยวกลับมาไม่ต้องนอนกินมาม่า คุณจะยังคงมีเงินใช้แบบมั่งคั่งอ่ะ ขอแค่คุณรู้จักวิธีจัดการเงินแล้วก็เป็นไงแล้วครูเห็นหลายคนเลยที่บอกว่าอยากได้หนังสือนะคะแต่ไม่มีตังค์เนี่ย มันมีถ้าเป็นอย่างนี้นะอยากได้หนังสือแต่ไม่มีตังค์ค่ะอยากเรียนคลาสแต่ไม่มีตังค์ค่ะมันเป็นเพราะ2เหตุ1คือคุณไม่ได้อยากได้จริงๆอ่ะคุณพูดไปงั้นเองแหละกลัวครูเสียน้ำใจกับ2คือคุณไม่รู้วิธีจัดการเงินคุณไม่ได้จัดการเงินคุณถึงไม่มีเงิน ที่จะใช้ในโอกาสสำคัญเมื่อมันมีโอกาสพิเศษโอกาสสำคัญโอกาสทองดีๆเข้ามาแต่คุณคว้าแม่งไม่ได้เพราะมันคุณไม่มีเงินน่ะ คุณต้องปล่อยให้โอกาสนั้นนะผ่านหน้าคุณไปอ่ะ เพราะว่าคุณไม่ได้จัดการเงินมาตั้งแต่ต้น ถ้าแค่คุณจัดการมันในวันที่โอกาสมันมาคุณมีเงินทันทีที่จะทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ให้มันดีที่สุดพร้อมพลักที่สุดพรั่งพรูพรั่งพร้อมที่สุดสำหรับคุณแค่คุณต้องจัดการมันคุณก็มีเงินแล้วแค่คุณจัดการเงินคุณก็มีเงินแล้วค่ะเมื่อกี้คุณครูบอกว่าอะไรนะครูบอกว่าคุณไม่มีเงินเพราะ2อย่าง1คือคุณไม่จัดการเงินกับ2คุณข้อ2นี้น้ำตาจะไหลเลย คุณแม่งเอาใจตัวเองเอาสิ่งที่อยู่ภายในใจตัวเองไปบล็อกทางไหลเข้าของเงิน อันนี้โคตรเจ็บเลยนะ คุณรู้ป่าวว่าลูกศิษย์ครู เรียนคลาสนี้สูตรลัดจัดการเงินน่ะแล้วเขาทำเวิร์กช็อปที่ครูให้ เท่านั้นแหละเขาบอกครูเลยว่า หนูเพิ่งรู้ว่าหนูเอาอะไรไปบล็อกตัวเองไปอุดทางไหลเข้าของเงินน่ะเงินจะเข้าปฏิเสธมันซะงั้นน่ะ เงินจะเข้าโหเงินจ่อคิวจะเข้าอยู่แล้วอ่ะอยู่ดีๆอ่ะเอาอะไรไปอุดรูไม่ให้มันเข้าอ่ะซะงั้นน่ะ อะไรในที่นี้คือมันอยู่ในใจคุณมันอยู่ข้างในคุณนี่แหละถ้าคุณรู้ว่ามันคืออะไร คุณกำจัดมันได้คุณแก้ไขได้คุณเปิดทางไหลเข้าของเงินได้จริงปะ นะคลาสนี้แบบมหัศจรรย์มากเลยลูกศิษย์ครูเรียนและแบบว่า ตื่นรู้เลยว่าเฮ้ย สิ่ง 1 2 3 4 5 5สิ่งเนี้ยหรือว่า6สิ่งเนี้ย ที่ฉันเอามาปิดทางไหลเข้าของเงินของตัวเองค่ะคุณต้องรู้ซะก่อนคุณต้องรู้ตัวเองซะก่อนคุณถึงจะจัดการตัวเองได้และเมื่อคุณจัดการตัวเองได้คุณเปิดทางไหลเข้าของเงินได้ค่ะ คลาสที่3นะคะคลาส Dream Board และ Master List สั่งจิตสู่ความสำเร็จแบบไร้แรงต้าน เวลาที่เราจะทำงานใหญ่อะ จะทำอะไรสักอย่างจะทำงานใหญ่อะคุณรู้ว่าเราคนเดียวไม่สำเร็จหรอกเราต้องมีผู้สร้างร่วมจริงปะ หลายคนเคยได้ยินคำพูดนี้แล้วใช่ไหม คำว่าผู้สร้างร่วมอะ เวลาลูกครูเนี่ย เก็บตังค์หยอดกระปุกวันละบาท จะซื้อไอโม่วัดโฟน รู้ป่ะมีคนบอกเก็บวันละบาทเมื่อไหร่จะได้อะ น้องเก็บวันละบาทตั้งแต่เนอร์เซอรี่เนี่ยมันยังไม่ต้องเอาตังค์ไปโรงเรียนแต่ว่าครูให้เขาเก็บวันละบาทครูให้เขาเนี่ยเขาก็เก็บให้เขาเขาก็เก็บ จนประถมได้ตังค์ไปโรงเรียน40 บาท40 บาทน้องกินมั่งไม่กินมั่งเก็บวันละ35 บาทบ้าง40 บาทบ้าง เพราะว่าโรงเรียนมีข้าวให้กินตังค์ที่ให้40 บาทเนี่ยคือเอาไปซื้อขนม อย่างเดียวน้องอยากได้ไอโม่วัดโฟนน้องไม่กินขนมเก็บตังค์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 เก็บวันละ40นี่ขนาดเก็บวันละ40ยังมีผู้ใหญ่พูดกับน้องเลยว่าเมื่อไหร่จะได้ แล้วเมื่อไหร่จะได้ แต่ที่คุณไม่รู้คือโลกนี้ไม่มีผู้สร้างร่วมจริงๆอ่ะ ผู้สร้างร่วมจริงๆอ่ะคืออยู่ดีๆ ครูโพสต์ลงใน Facebook แล้วมีญาติครูเห็นญาติครูอ่ะเอาตังค์มาให้น้องเพร์ลอ่ะ100สมทบทุนซื้อของเล่นซื้อไอโม่เห็นหลานเก็บตังค์ญาติมาให้100มีคนให้ตังค์น้องเพร์ล100อยู่ 2-3 รอบ แล้วก็มีคุณยายให้มาอีก เขาเรียกว่าผู้ร่วมสร้าง อันนี้คือ pattern แบบว่าเบาๆอ่ะนะคุณจะเห็นได้ว่าเป้าหมายที่คุณบอกว่าเป็นไปไม่ได้อ่ะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพูดว่าเป็นไปไม่ได้นั่นคือคุณ cancel มันคุณบอกว่าคุณไม่เอามันจริงปะ แต่ว่ามันจะสำเร็จได้อ่ะมันไม่ใช่แค่ตัวคุณคนเดียวอ่ะมันต้องมีผู้ร่วมสร้างเข้ามา ในวันที่คุณลงมือทำแบบที่สุดผู้ร่วมสร้างจะมาอันนี้มันคือ pattern ง่ายๆไงแต่พอมันเป็น pattern ที่ซับซ้อนเพราะเราเป็นผู้ใหญ่ pattern มันซับซ้อนเวลาผู้ร่วมสร้างอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่แบบสเปะสปะเราก็จะได้ผู้ร่วมสร้างแบบสเปะสปะเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะ ใช้จิตของเราในการดึงดูดผู้ร่วมสร้างที่ใช่เข้ามาผู้ร่วมสร้างที่ใช่คือผู้ร่วมสร้างที่มีคุณสมบัติ1 2 3อ่ะคุณคิดง่ายๆคุณคิดง่ายๆ คุณจะหาคนทำปกหนังสือคุณสักคนเนี่ย คุณต้องมีคุณสมบัติไหมว่าเขาเป็นไงลายเส้นเขาเป็นไงฝีมือเขาเป็นไงคุณต้องมีจริงปะ แล้วจะไปหามาจากไหนคะครูอะ Master List ช่วยคุณได้ หรือ คุณอยากได้แม่บ้าน คุณทำงานไม่ได้หรอกคุณโฟกัสงานไม่ได้หรอกถ้าเกิดว่าเช้ามาคุณต้องทำงานบ้านยันเที่ยงพอบ่ายโมงกำลังจะนั่งทำงานคุณต้องไปดูแลลูกดูแลพ่อแม่ไม่ฉันต้องการคนทำงานบ้านเพื่อที่จะทำให้ฉันโฟกัสกับงานช่วงเช้าได้อย่างเงี้ย คุณสมบัติแม่บ้านคุณต้องมีใช่ปะใช่ปะแล้วคนชอบคิดว่าอะไรคุณสมบัติคนที่ฉันต้องการไม่มีหรอกไม่ Master List ช่วยคุณได้แค่คุณรู้คุณสมบัติของคนผู้ร่วมสร้างที่คุณต้องการเขาเข้ามา คุณสามารถกำหนดได้และคุณสามารถดึงดูดคนที่ใช่ คุณสมบัติคนที่มีคุณสมบัติตามที่คุณต้องการเข้ามาด้วยการใช้ Master List Master List คือการเรียกคน ส่วน Dream Board Dream Board คือเรียกของเรียกวัตถุธาตุที่คุณต้องการเข้ามา ไม่พูดเยอะเอาเล่าให้ฟังดีกว่า ลูกศิษย์ครูที่เรียนคลาส Dream Board และ Master List เนี่ย เขามีของชิ้นหนึ่งที่เขาปรารถนาและของชิ้นนั้นมีอยู่แค่3ชิ้นในประเทศไทยอ่ะ เขาใช้ Dream Board ค่ะดึงดูดมันเข้ามาเป็นของเขาได้สำเร็จค่ะ นี่คือโหฤทธิ์เดชของ Dream Board เลยสรุปก็คือ Master List เนี่ยเอาไว้เรียกคนไว้เรียกผู้ร่วมสร้างที่มีคุณสมบัติตามที่เราต้องการส่วน Dream Board คือไว้เรียกวัตถุธาตุค่ะที่มีคุณสมบัติตามที่เราต้องการให้เข้ามาในชีวิตเรา หลายคนชอบติดกับอะไรไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เนี่ยคุณท่องแต่คำนี้แล้วพอคุณบอกว่าคุณไม่มีตังค์แล้วไงก็ไม่ต้องเอาแล้วไง cancel พอคุณ cancel มันก็ไม่ได้ไม่เกิดจริงไหมล่ะ ของมันแน่ที่ไหนมันอยู่ที่เงินที่ไหนเพื่อนครูอ่ะดึงดูดกระเป๋าแบรนด์เนมอ่ะทุกใบที่เขามีไม่เคยใช้เงินซื้อเลย มีคนให้ทั้งนั้น มีเหตุให้ได้มาทั้งนั้น เฮ้ย มันเป็นเรื่องปกตินะเว้ยแค่คุณต้องรู้วิธีอ่ะ ที่จะดึงดูดวัตถุธาตุเข้ามา Dream Board เป็นเครื่องมือสำคัญค่ะ Dream Board กับ Master List เป็นอีกคลาสหนึ่งที่จะเปิดแค่วันแม่เท่านั้นคลาสเนี้ยจริงๆแล้วปิดไปแล้วเลยนะคะแล้วครูเปิดให้ด้วยรักเพื่อพวกคุณเลยอะเฉพาะวันแม่วันเดียว 7 โมงถึง 5 ทุ่มคุณสามารถสมัครในเวลานี้ได้หลังจากนี้ก็คือปิดแล้วนะคะ และที่สำคัญเนี่ยวันแม่ครูให้โปรลดคลาสพลังบวกทั้ง3คลาสเนี่ยด้วยนะคะเดี๋ยวไปรอลุ้นไปรอดูกันพรุ่งนี้ 7 โมงเช้าครูจะประกาศที่หน้าเพจค่ะ เอาละนะวันนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนสวัสดีนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะเฮ้งเฮ้งรวยรวยไปแล้วจ้า